แต่ถ้าเกิดเต้
และรสชาติด้วย
ไม่ถ้าเกิดเต้ตายแล้วแล้วไอ้นิวเป็นคน report ไอ้นิวก็เป็นเหมือนกัน
โอ้โหมึงดี
สุดยอดไปเลยแฮะ
เออ
ไปนอกเต้ เฮ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้วสินะน่าเบื่อ
มึงลืมกดอะไรเปล่าโต้
ต้องทำการ re-upload ก่อน
ไอ้โต้มึงลืมปิดไมค์
เอ้ยขอโทษ ความหวังว่าเฮ้ย กับบัตรรูดนี้ถ้าเกิดฉันทำไม่สำเร็จ ฉันจะต้องเสียทั้งลูกเสียทั้งครอบครัว ยาปัง อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำอะไรวะ เฮ้ย มีอะไรคนกดอ่ะมีอะไรพูดสักที
เออมีอะไรอะคนกด
กดอะไรมีอะไรพูดสักทีดิเร็ว อะไร
มึงหยุดเล่นเป็นนักสืบแล้ว
ไอคนกดอะพูดดิ ฟอตเตอร์สีส้มมันผิด
เปลี่ยนสีสิ
สีส้มมันผิด
กูเปลี่ยนสีก็ได้
ก็มันผิด
โอเค
กูจะไปทำไฟแค่นิดเดียว
ทำ quest อย่างสุด หายไปไหนวะ เฮ้ย
กูได้ยินเลยอ่ะ
เออทุกคนมีอะไรจะบอกเออ
เอ้ย
เอเตตาเอเตตา
โอเคพวกเรามีอะไรจะบอกใครจะมาดูขยะบ้าง
เราเรา
มึงไม่ต้องดูขยะ
เรา
เรา
มึงมึงมึงเอาไปก็ได้อ่ะ
เอาง่ายนะ เสียง
คนเล่าเหอะเราไม่อยากอยู่บนโลก
<laughs> นี่มันเป็นเกย์
เจ๊ เจ๊ เป็นเพื่อน
อิสรภาพ
โอ้
<laughs>
นี่ทำไมวะ
อย่างเยอะ ตามไปดูไปดีกว่า เออ
โอ้
มีคนโดดท่อครับ
ไอ้ที่ก็สงสัยว่าไอ้ต้อมไม่ใช่เกย์นะนั่นก็ตาม
<laughs>
ไปก่อน
เอ้ยทำอะไรวะ เอ้ยนี่ตัดไฟเหรอ ทำไมตัดไฟมันสว่างจังเลยอ่ะ เพิ่มชาร์จอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเหลือเกิน แล้วก็อะไรอีกเออ เออ อย่านะเพื่อนอย่า อย่าอย่า โอ้โหย
เอา
ส้มครับมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
เอ้ยสีส้มไม่ได้เป็นโอ้โห
ไอ้ก็บอกว่า
เอ้ยสีส้มไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย
โอ้ เด้อ
ไอ้ไอ้
ไอ้ก็บอกว่าถ้าไอ้เต้ไอ้เต้เป็น ไอ้เวน
ดีทางไม่
<laughs>
ชั่วร้ายไหมล่ะ
ไว้กู
โอเค ฉันจะไว้ใจนาย ไม่ไม่ไม่ไว้ใจคนไม่ได้ อยู่เป็นเพื่อนหน่อยเอออยู่เป็นเพื่อนหน่อย ไปเร็วเป็นเพื่อนหน่อยเออดีมาก เออกอดเป็นกลุ่มหน่อย เออ เออเออเออดีมากดีมากดีมาก
สีส้ม สีส้ม เชื่อน้อง สีส้ม สีส้ม
เมื่อกี้ใครฆ่าวะมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ใครฆ่า
เอ็น
ลาก่อนเพื่อน
โหวตดิ
<laughs>
กด report แล้ว
ฝากร้านสุดเช่นกูด้วย
วาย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 ไม่ฝากหรอกไอ้ร้านเสร็จเจนโง่
เฮ้ย
เนียนและถ้าไอ้เต้ไม่เดินถอยหลังมานะ
ฮากิสังเกต
เออ หาหาที่ผิดสังเกต
ไม่ได้เป็นอีกแล้ว เฮ้ยเป็นมันอะ